มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องทะเบียนรถพิธาช่วยหาเสียง พรรคประชาชนใช้กลยุทธ์เหมือนเดิมนะคะ คือการหาเสียงแบบดาวกระจายทั่วอุดรธานีค่ะ โดยมีทั้งแกนนำพรรคและก็ผู้ช่วยหาเสียงขึ้นรถแห่ช่วงโค้งสุดท้ายค่ะ เพื่อช่วยหาเสียงให้กับนายคณิศร คุริรัง ผู้สมัครนายกอบจ.อุดรธานีพรรคประชาชน และที่ตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหาน นายคณิศรขึ้นรถแห่ทะเบียนผอพึ่งมอม้า ห้าหนึ่งหกสาม พร้อมด้วยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ปรึกษาประธานคณะก้าวไกลในฐานะผู้ช่วยหาเสียง จากพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงหาเสียงตามชุมชนค่ะ บางช่วงได้หยุดรถบริเวณตลาดสดบ้านเชียง ซึ่งมีประชาชนเข้ามาจับไม้จับมือนายพิธาแล้วก็ถ่ายรูป พร้อมทั้งปราศัยย้ำขอคะแนนให้กับนายคณิศรส่งให้เข้าไปเป็นนายกอบจ.อุดรธานีและขอสัญญาว่าจะกลับมาอุดรธานีอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ